พร้อมกันหรือยังกับเกมค่ายหมีเกมใหม่ อย่างเกม Honkai Nexus Anima ที่จะมีระบบต่างๆ มากมายรวมไปถึงมินิเกมด้วยเช่นกัน ซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเกมแรกของค่ายหมีหรือเปล่าที่มีการ PVP จริงๆ จังๆสักทีด้วยระบบ Auto Chess หรือว่า ที เอฟ ที ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองสำหรับใครที่ไม่รู้จักค่ายหมีนะครับ ค่ายหมีแล้วจริงๆ แล้วเป็นค่ายเกมที่มีชื่อว่ามิโฮโยแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นชื่อว่า HoYoverse แล้ว แต่ปกติคนไทยจะเรียกว่าค่ายหมีนั่นเอง โดยเกมก่อนหน้าก็จะมีเกมอย่าง Honkai Impact Third Genshin Impact Honkai Star Rail และเกมล่าสุดอย่าง Zenless Zone Zero โดยทั้งหมดจะเป็นเกมของค่ายหมีหมดเลย รวมไปถึงเกมที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ Honkai Nexus Anima และใช่ครับ Honkai Nexus Anima อยู่ในซีรีส์เดียวกันกับ Honkai อื่นๆ อย่าง Honkai Impact Third และ Honkai Star Rail ซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าจะมีตัวละครจาก สอง เกมนี้มาโผล่ใน Honkai Nexus Anima ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวละครหลักจาก Honkai Impact Third อย่างเคียนาหรือเบลดจาก Honkai Star Rail ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการ confirm แล้วว่าทั้ง สอง ตัวนี้สามารถเล่นได้ โดยตัวเกมจะเป็นแนว Creature Character Adventure Strategy Game หรือแปลเป็นไทยว่าการผจญภัยไปเรื่อยๆ แล้วก็สะสมมอน แล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์วางแผน ถ้ายังไม่เห็นภาพอีกก็คือโปเกมอนผสมกับ ที เอฟ ที โดยทางตัวเกมก็ได้แอบมีโชว์ gameplay เล็กๆน้อยๆให้เราได้ดูกัน เราจะเห็นได้ว่าเราจะมีการผจญภัยควบคู่ไปกับสัตว์เลี้ยงของเรา ตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า gameplay ยังเป็นแค่ตัวอย่างยังไม่ใช่ final ภาพอะไรหลายๆอย่างในคลิปนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ โดย interface ต่างๆ พวก map พวกไอคอนอะไรพวกนี้ดูก็รู้แล้วว่าเป็นของเกมค่ายหมี โดยส่วนตัวผมมีประสบการณ์กับโปเกมอนน้อย ผมไม่รู้ว่าที่เราเดินเดินในเมืองเนี่ยคือการแบบว่าเป็นเหมือนล็อบบี้ใหญ่ๆล็อบบี้หนึ่งหรือเปล่า หรือจะเป็นโลกส่วนตัวไปเลยที่ให้เราได้ทำ quest ทำอะไรสะสมมอนในโลกของตัวเอง อาจจะมี quest อาจจะมีอะไรสักอย่างให้เราได้พูดคุยกับ monster จากนั้นถึงจะได้มาเป็นสัตว์เลี้ยง โดยทางตัวเกมก็ได้มีเปิดเผย monster มากมายให้เราได้เห็น โดยดูจากดีไซน์ของ monster แล้วที่เป็นดีไซน์น่ารักน่ารักเรียบๆ คิดว่าในส่วนของ part การสะสม monster น่าจะเป็นเกมชิวๆ เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยหรือใครก็ตามจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ได้หมด โดยดีไซน์ที่ไม่เวอร์วังอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ใช้มือถือ คือไอ้สี่เกมก่อนหน้าแทบจะไม่มีเกมไหนเรียกว่าเกมมือถือได้ละด้วยสเปคด้วยขนาดเกมกราฟิกอะไรต่างๆนานา มันทำให้เล่นกับพวกคอนโซลหรือว่า พี ซี สบายใจมากกว่า โดยตอนนี้ถ้ามองว่าเป็นเกมมือถือ แต่ส่วนมากปกติค่ายหมีก็บอกว่าตัวเองเป็นเกมมือถือตลอดนั่นแหละ ผมว่ากราฟิกอะไรก็ไม่ได้แย่ก็ดูน่ารักดี กลับมาที่การผจญภัยสะสมมอน โดยผมคิดว่ามินิเกมต่างๆนานาที่เราได้เห็น น่าจะเป็นการแข่งขันจริงๆกับผู้เล่นกันเองหรือเปล่าแบบ PVP อะไรอย่างนี้ และแน่นอนก็ยังมีมินิเกมอื่นๆอีกที่อาจจะเป็นการได้รางวัลอะไรต่างๆนานาหรือเป็นการฝึก monster ของเรา อันนี้เป็นการเดาล้วนๆนะ ซึ่งมินิเกมเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเกมด้วยเช่นกัน ทีนี้มาที่ไฮไลท์หลักของเรา เมื่อกี้นี่คือ part ของผจญภัยและสะสมมอน ต่อไปจะเป็น part ของวางแผนและกลยุทธ์หรือว่า strategy game นั่นเอง โดยในส่วนของตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น gameplay หลักของเกมนี้เลย โดยภายในเกมจะเป็นระบบเกม Auto Chess ที่เราจะมีผู้เล่นยืนอยู่ซ้ายล่างหรือว่าเกมนี้เรียกว่า Animaster ส่วนเหล่าพวก monster ต่างๆจะเรียกว่า Anima ซึ่ง Anima พวกนี้จะเป็น Anima ที่พวกเราสะสมมาหรือจะเป็น Anima รอบต่อรอบ อันนี้ก็ต้องรอตัวเกมเปิดเผยมากกว่านี้ก่อน แต่ที่แน่ๆ Animaster ที่มาอยู่ในนี้จะกลายเป็นจีบีกันหมด ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าระบบเกม Auto Chess เป็นยังไง เอ้ยแป๊บนึงนะ นี่เห็นปะเบลดเล่นได้อยากเห็นเบลดเป็นจีบีว่ะแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะซอยยับเลยไอ้ตัวข้างบน Auto Chess นะครับเป็นเกมแนววางแผน strategy ที่เราจะวางตัวละครลงไปแล้วก็ปล่อยให้ตัวละครสู้กันเอง อย่าง ที เอฟ ที เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย ใครรู้จัก ที เอฟ ที ก็จะคุยกันง่ายหน่อย ที เอฟ ที เป็นเกมแยกออกมาจาก League of Legends อีกทีหนึ่งนะครับ โดยก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือเกมเป็นการวางแผน เราจะจัดตัวละครแท้งไปอยู่ข้างหน้าจัดตัวละคร damage มาอยู่ข้างหลัง หรือจะจัดยังไงก็ได้ที่คิดว่าเราจะชนะ และก็จะมีการใส่ไอทง item เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะ นั่นแหละครับ Auto Chess ซึ่งปกติ Auto Chess จะเป็นเกมแนว PVP นะ หรือคือการสู้กับผู้เล่นกันเอง ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคาดเดาว่านี่จะเป็นเกมแรกของค่ายหมีหรือเปล่าที่จะเป็นเกมแนว PVP นอกเหนือจากการ PVP ในคอมมูกันเอง ในที่สุดค่ายหมีก็ได้เปิดสนามมวยให้พวกเราได้ชกกันเองสักที แต่ในกรณีที่ระบบเกมไม่ใช่ Auto Chess เป็นการเอามอนที่เราสะสมมามาสู้กันแทน มันจะกลายเป็น ที ซี จี การ์ดของโปเกมอนที่เราก็สะสมไพ่กันไปหรือสะสม monster ตัวใหม่จากการทำ quest การเปิดกาชาอะไรก็ว่ากันไป จากนั้นก็เอาของสะสมเราเนี่ยมาสู้กัน ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เป็นไปได้ ทีนี้นอกจากตัวเกมแล้วเรายังสามารถ customize ตัวละครของเราเองได้อีกด้วย อันนี้น่าจะเป็นตัวละครหลักของเรา หรือไม่ก็ถ้าสามารถ customize ได้ทุกตัวเลยก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ที่แน่ตอนนี้มีระบบ customize เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนผม เปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนได้หมดเลย โดยตอนนี้มีอนิมาหลายตัวที่เราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ อย่างตัวเลขนี่ Egg Love หรือว่าไข่ lover มีมูวัวกล่องนมคูเบลดอันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเบลดแล้วก็จะมีอนิมาอีกมากมายที่ตอนนี้ได้เปิดเผยมาแล้ว สามสิบสาม ตัวด้วยกัน นอกจากนี้จะยังมีการเปิดเผยตัวละครตามเนื้อเรื่องอีกด้วย โดยตัวละครเท่ๆเหล่านี้อาจจะเป็นตัวละครที่เล่นได้หรืออาจจะเล่นไม่ได้นี่ก็ยังไม่ทราบ แต่ก็ถือว่าในฐานะเกมใหม่ตัวละครก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ ไม่รู้ว่าเหล่าตัวละครจะส่งผลอะไรกับ gameplay หรือเปล่า แต่มีตัวละครตัวไหนที่ทุกคนชอบกันไหม ตัวละครที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือตัวละครปกเกมชื่อว่านานาเฟตัวนี้เล่นได้แน่นอนเพราะว่าเห็น gameplay แล้ว ถือเป็นตัวละครที่น่ารักดีนะสำหรับตัวละครปกเกม โดยตัวละครหลังจากนานาเฟน่าจะเล่นได้ทุกตัวเลยอย่างเคียน่าที่มาจาก Honkai Impact Third เนาะเมเปิลเมนี่เบลน้องเมเปิลพรีคาวบอยแคสซิโอโรเล็กซ์น้องหัว ห้า ตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครเริ่มต้นของเกม มีตัวละครตัวไหนถูกใจคุณบ้างหรือยัง ก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่าตัวเกมจะเป็นการผจญภัยข้ามดวงดาวต่างๆ เพื่อที่สะสมเหล่าอนิมาไม่ว่าจะอนิมาดีหรืออนิมาร้าย โดยเป้าหมายในการสะสมน่าจะเป็นคอนเทนต์ PVP ที่จะมี ยู ไอ คล้ายกับเกม Auto Chess หรือว่าเกม ที เอฟ ที โดยระหว่างนั้นเราก็จะได้เจอกับตัวละครเก่าๆจากเกมค่ายหมีรวมไปถึงตัวละครใหม่ๆในอนาคตอีกด้วย ซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็น่าจะได้กลายมาเป็นชิบิให้เราได้เห็นกันภายในเกม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Honkai Nexus Anima น่าสนใจกันไหม ถ้าเกมนี้ออกมาถือว่าเป็นเกมน้องใหม่สุดของเกมค่ายหมีเลยนะ แอมบี้ของเรากำลังจะโตเป็นสาวแล้วทุกคน จะมีน้องเล็กแล้ว โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นเกมที่ยังอยู่ในการพัฒนา ส่วนตัวผมยังงงๆคอนเซปต์เกมอยู่ แต่ก็ต้องรอตัวเกมออกมาก่อนว่าจะเป็นเกมกาชาหรือเปล่า เกมค่ายหมีไม่พ้นกาชาอยู่แล้ว โดยตอนนี้คุณสามารถไปเริ่มลงทะเบียนไปได้แล้ว กดที่ Join the Test เลย มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ทดสอบด้วยนะ แล้วทุกคนล่ะคิดว่า Honkai Nexus Anima เป็นยังไง จะลองเล่นดูไหม และคิดว่าตัวเกมจะไปในทิศทางแนวไหน ส่วนตัวผมก็ลงทะเบียนไปแล้ว ถ้าตัวเกมมาก็อาจจะลองเล่นให้ทุกคนดู เพราะงั้นใครที่สนใจเกมนี้ก็ติดตามช่องผมไว้ได้ก็จะมาอัปเดตถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย คิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับวันนี้ผม REMULESSS ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วเจอกัน Peace.